วันนี้ผมจะมาแบ่งปัน 5 เคล็ดลับคิดเป็นเห็นเงินล้าน เคล็ดลับที่ 1 วางตำแหน่งตนเองเป็นมนุษย์เงินล้านก่อน ชีวิตของเราเนี่ยลำดับในการสร้างนี้เป็นเรื่องสำคัญ ต้องเริ่มจากเป็นทำแล้วก็มี เป็นหมายถึงเป็นจากภายในเริ่มจากวางตำแหน่งตัวเองก่อน เคล็ดลับข้อที่2นะครับกล้าที่จะฝันใหญ่ ฝันเล็กฝันใหญ่ใช้ต้นทุนเท่ากันก็คือไม่ต้องเสียเงินเลย แต่ถ้าเราไม่กล้าแม้แต่จะฝันเนี่ยชีวิตก็ไม่มีวันที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จละเคล็ดลับที่3นะครับเรียนรู้พลังแห่งศรัทธาตนเอง ปัญหาของคนส่วนใหญ่ก็คือ เรามักจะด้อยค่าตัวเราดูถูกตัวเราจากสิ่งแวดล้อมจากคำพูดผู้คนทั้งหลาย บอกว่าโอ้ฉันไม่เก่งพอฉันทำไม่ได้หรอกฉันยิ่งใหญ่ไม่ได้ วันนี้ใครต้องการยิ่งใหญ่ต้องเรียนรู้พลังแห่งศรัทธา เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีพลังศรัทธาเราจะเคารพตนเอง พอเคารพตนเองเราจะมีความเชื่อมั่นอย่างถูกต้องในการทำสิ่งที่เราทำอยู่เพื่อสร้างผลลัพธ์ความสำเร็จในที่สุดเคล็ดลับที่4นะครับค้นพบพลังอำนาจของคำพูด คนทุกคนมีคำพูดถ้อยคำภาษาคำถามติดตัวเรา ใครก็ตามที่ต้องการเป็นมนุษย์เงินล้านเนี่ยจะต้องมีภาษาที่ให้พลังสูง เช่น ฉันยอดเยี่ยม ฉันทำได้แน่นอน นี่คือคำพูดที่มีพลังอำนาจ มีคำสรุปบอกว่าคุณภาพชีวิตของเราขึ้นอยู่กับคุณภาพภาษาถ้อยคำและคำถามที่เราใช้อยู่เป็นประจำเคล็ดลับที่5นะครับพัฒนาคุณค่าเพื่อส่งมอบคุณค่าในการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น ชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จมากขึ้นเมื่อเราช่วยผู้อื่นประสบความสำเร็จมากขึ้น การช่วยผู้อื่นประสบความสำเร็จมากขึ้น วัดจากการช่วยแก้ปัญหาให้เขา หรือเป็นประโยชน์ในการเติมเต็มเพื่อให้พวกเขาบรรลุเป้าหมาย ถ้ามันเป็นการสร้างชัยชนะแบบวินวินด้วยกัน แล้วเรายังคงเรียนรู้พัฒนาเพิ่มเติมคุณค่า แล้วแลกเปลี่ยนเป็นมูลค่ากลับมา โดยเราเข้าใจว่าทุกมูลค่าเงินล้านที่เราต้องการมาจากคุณค่ายิ่งใหญ่ที่เรายกระดับขึ้น เพื่อแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น ใครก็ตามที่ฟังคลิปนี้แล้ว ถ้าเราปรารถนาที่จะเป็นมนุษย์เงินล้าน เราก็เป็นได้ เพียงแต่เราต้องเข้าใจเคล็ดลับ โดยเฉพาะ 5 เคล็ดลับในการคิดเป็นเห็นเงินล้าน